ท่านอยู่ในสายกับเราสิครับกราบสวัสดีอาจารย์หมอพรทิพย์ครับ
<coughs> สวัสดีค่ะ ค่ะ
โอ้โหไม่ได้คุยกับอาจารย์นานมากนะครับอาจารย์หมอครับขอเรียนถามความอ่าฮะคือคืออาจารย์หมอออกมาพูดด้วยว่า
ค่ะ ไม่ได้เจอกันค่ะ
เอาเอาเริ่มจากตรงที่อาจารย์หมอให้สัมภาษณ์มาก่อนว่า น้องแตงโมเนี่ยหายใจเอาดินเข้าไป แล้วอาจารย์หมอก็เหมือนกับบอกใบ้แล้วล่ะว่า เอ้ยมันไม่ควรจะเกิดขึ้นตรงนั้นตรงนี้ถ้าลักษณะนี้มันควรจะเกิดขึ้นตรงนั้นตรงนี้และเดี๋ยวเราค่อยขยายไปภาพรวมอยากให้อาจารย์ขยายตรงนี้ก่อนว่าอาจารย์หมายถึงอะไรครับอาจารย์ครับ
เอ่อ ก็ต้อง ต้อง ต้องว่า คือจริงๆ ต้องพูดภาพรวมก่อนแล้วถึงค่อยตรงนี้ แต่ว่าถ้าจะเอาตรงนี้ก่อนก็โอเคค่ะ
<laughs> อ่าฮะ
คือการจมน้ำเสียชีวิตเนี่ย
อืม
มีการตรวจศพ เราจะเจอได้ว่ามันมีสองแบบ
อือฮึ
แบบที่หนึ่งก็คือจมเปียก แบบที่สองคือจมแห้ง
ครับ
จมเปียกแปลว่าสำลัก
อืม
น้ำหรืออะไรก็ได้เข้าไป จมแห้งแปลว่ากลั้นหายใจจนกระทั่ง หมด หมดออกซิเจนคือขาดอากาศไป เพราะฉะนั้น
ครับ
การจมเปียกจะพบน้ำ
อือฮึ
นั่นก็คือจะพบได้ทั้งในทางเดินหายใจ
ครับ
ตั้งแต่ข้างบนไปจนข้างท้าย
ห้าห้า
พบได้ทั้งในทางเดินอาหารในบางคนค่ะ
ครับ
ซึ่งบางคนก็จะกลืนเข้าไป
ห้า
อันนี้เป็นมันจมเปียก
ห้า
ทีนี้ในกรณีเนี้ย เป็นการพบในดิน เขาเรียกใช้คำว่าอะไรนะ ดิน
อ่าครับ
และน้ำ
ครับ
ก็แปลว่าณบริเวณที่เขาสำลักไปต้องมีดิน
อืม
มันก็มีอยู่สองอย่างค่ะ
อืม
ไม่กลางแม่น้ำคือก้นพื้นน้ำ
อืม
ก็ขอบแม่น้ำคือตื้นๆ
ครับ ครับ
แต่ในความหมายเนี่ยมันก็เข้ากับนิติวิทยาศาสตร์ว่าการตรวจเช่นนี้จะไปให้แพทย์บอกว่าแปลว่าจมน้ำลึกหรือจมน้ำตื้นน่ะไม่ได้ค่ะ
อืม
มันต้องเอาไปผสมกับ จุดเกิดเหตุ หมายความว่าไม่ไม่ใช่จุดพบศพนะ จุดเกิดเหตุ
ครับ ครับ
ว่าเขาตกกลางน้ำ
อืม
หรือเขาตกริมน้ำเพราะนั้นถ้าพอจุดเกิดเหตุบอกว่าตกกลางน้ำ
ครับ ฮะ
ก็ต้องไปดูต่อว่า ก็แปลได้ว่าเขาจะต้องจมลงสู่พื้นน้ำ
ครับ
มันก็จะมีประเด็นในภาพใหญ่ของนิติวิทยาศาสตร์ของการจมน้ำค่ะ
อือฮึ
แพทย์แพทย์จะต้องหาว่า ในขณะที่เขาเสียชีวิตในน้ำเนี่ย
อืม
ทำไมเขาจึงขึ้นมาไม่ได้
ครับ
นะคะ
ครับ
ทำไมเขาจึงลงไปในน้ำมีทั้งคู่เลยค่ะ
ห้า
นะคะ ซึ่งณวันนี้เนี่ยมันก็ยังตอบไม่ได้ว่าทำไมจึงลงไปในน้ำ
ครับ
ใช่ไหมคะ แต่ว่าทำไมจึงขึ้นไม่ได้
อืม
เขาก็จะบอกว่าอาจจะเป็นเพราะว่าว่ายน้ำไม่เป็น
อือฮึ
กระแสน้ำเชี่ยว
ครับ
ได้รับบาดเจ็บขณะอยู่ในน้ำเกิดโรคอะไรบางอย่างในน้ำอันนี้คือตัวอย่างที่บอกหรือว่าถ้ามาบอกเป็นจมแถวแถวขอบฝั่งก็ต้องไปดูว่าทำไมเขาขึ้นมาไม่ได้
อืม ครับ อา ครับ
เหล่านี้เป็นเบื้องต้นเฉยๆ
ครับ
ค่ะ แต่ว่าหมอมีคำตอบอยู่แล้วตามประสบการณ์ว่ามันน่าจะจมตรงไหนค่ะ
ฮะ อาจารย์อันนี้อันนี้ผมถามอาจารย์เหมือนเป็นแบบฝึกหัดในการคิดไปด้วยพร้อมกัน จากนิติวิทยาศาสตร์หมายความว่า
ค่ะ
น้องแตงโมตกลงไปในน้ำแล้วสำลักคือจมเปียกคือสำลักแสดงว่าน้องยังไม่เสียชีวิต ตกลงไปแล้วก็จะหายใจจะสำลักก็แล้วแต่ว่ากันแล้วก็เอาน้ำเอาดินเข้าไปในปอดก็แปลว่าเสียชีวิตในน้ำทีนี้อันเนี้ยมันเริ่มจากการที่เราเห็นของก็คือเห็นดินเห็นน้ำที่อยู่ในตัวอย่างที่อาจารย์เล่าดังนั้นเนี่ยมันมีข้อเท็จจริงอยู่และเราก็เราก็เราก็มาบอกได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นถูกไหมอาจารย์คือเราไม่ได้มโนว่าอย่างนั้นเถอะมันเป็นวิทยาศาสตร์ถูกไหมอาจารย์
ค่ะ
ดังนั้นต่อมาอือฮึอืมอืม
เอ่อ ค่ะ คือคืออยากขัดนิดนึงไม่อยากให้ให้ถามลงไปลึกในคดี
ครับ อ่า
เพราะว่าสื่อทุกช่องก็พยายามจะเข้ามา
อืมอืม
แล้วก็ถาม
อืมอืม
นะคะซึ่งเราก็บอกแล้วว่าในเนื้อคดีเป็นเรื่องของคุณหมอ
ในคดีอืมอืม
นะคะแต่ว่า ค่ะแต่ว่าภาพใหญ่ อาจจะช่วยดูกรอบให้เพราะว่ามันเป็นเรื่องเรื่องสำคัญ
อืม อ่าโอเคครับ
ประมาณนั้น ก็เลยอยากให้ถามเป็นกรอบมากกว่าที่จะลงไปในเนื้อคดีค่ะ
โอ้อาจารย์เป๊ะมากครับเพราะว่าอาจารย์ไม่ได้อยู่ในคดีแล้วก็ไม่ได้เห็นข้อเท็จจริงทั้งหมด
ถูกค่ะ
ใช่ไหมฮะอาจารย์
ใช่ค่ะ
โอ้อาจารย์หมอพรทิพย์เป๊ะมากก็เตือนเตือนทุกคนด้วยเหมือนกันว่าเราได้ second hand information คืออาจจะ third hand ด้วยซ้ำคือหมายถึงว่าข้อมูลที่คนอื่นส่งต่อมาให้เราอาจารย์หมอพรทิพย์ไม่ได้เห็นร่างไร้ชีวิตของน้องแตงโมเองถูกไหมฮะแล้วก็ไม่ใช่คนชันสูตรเองดังนั้นเนี่ย จะให้ความเห็นอะไรก็ต้องพูดในลักษณะของกรอบใหญ่มากกว่าที่จะลงไปในรายละเอียดโอ้อันนี้ใช่ไหมฮะอาจารย์อาจารย์หมายถึงอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ถูกค่ะและที่สำคัญที่สุดค่ะ
อืม
หน้าที่ของตัวเองซึ่งเป็นหมอนิติเวชเนี่ย
ครับ
คือเราพูดแทนคนตายค่ะ
อื
เราก็ต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุด
ม อืมอืม
สำหรับคนตาย
อืมอืมอืม
ที่จะทำให้ความจริงปรากฏ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าถ้าเมื่อไหร่พูดแสดงว่ามันมันชักจะไม่ จะเป๋ออก
อืม
หรืออาจจะไม่ครบ
อืมอืม
นะคะประมาณนั้นนะคะอย่างเช่นเรื่องน้ำทำไมต้องพูด
อืม อืม อืม
เราจะเห็นได้ว่าบางคนบอกโอ้ยจมตื้น เราบอกเฮ้ยคุณจะบอกจมตื้นหมายความว่าจมริมฝั่ง
อืม อืม
อ่าอย่างอย่างเราเนี่ยประสบการณ์เราก็จะบอกอยู่แล้วว่าการจะไปสรุปอะไรแบบนี้คุณต้องดูมันก็ต้องไปดูสิว่าจุดเกิดเหตุก็ตามข้อมูลมันกลางแม่น้ำแล้วจะไปจมตื้นได้ไงเพราะถ้าจมตื้นมันจะเปลี่ยนไปเลยนะคะ
อืม อ่า
แล้วมันก็จะขัดกันไปหมดเลยกับเอ่อคือพูดง่ายคืออาจจะส่งผลให้ผู้ต้องสงสัยลอยนวลก็ได้สมมตินะสมมตินะสมมติพูดถึงภาพรวมค่ะเพราะนั้นสองหน้าที่
อ่า ครับครับ อ่า
คือไม่ยุ่งในคดีสอง
อืมอืมอืม
เราทำหน้าที่ให้คนตายค่ะ
ครับครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้อันนี้ก็เป็นมันเป็นมันเป็นคำสอนคือคือคือเป็นเรียกว่าเป็นเวิร์กช็อปก็ว่าได้ของวิธีคิดนะนะอาจารย์เป็น method คือเหมือนกับว่า ถ้ามันขัดกันมันก็ไม่ใช่ล่ะดังนั้นเนี่ยมันก็มันต้องไม่ขัดกันก่อนถูกไหมอาจารย์ก็เป็นวิธีเดียวกับที่ตำรวจทำเป็นวิธีเดียวกับที่หมอหมอจะบอกไปแล้วตำรวจเอาข้อมูลตรงนี้ไปใช้ต่อในการในการทำสำนวนคดีหรือสรุปคดีถูกไหมอาจารย์ทีนี้ทีนี้อือฮึ
ค่ะแต่ว่าที่ที่เป็นข้อสำคัญที่ในการคุยแล้วอยากให้ได้เนี่ยค่ะ
อืม
มันไม่มีใครอะค่ะไม่ไม่ใช่หมอนิติเวชจะต้องถูกไม่ใช่ตำรวจจะต้องถูก
อ่า
แต่ว่าประเทศไทยเนี่ยมันจะต้องทำงานด้วยกัน
อื
นะคะโดยที่
ม
ที่ไม่ใช่ไม่ใช่มีธงเอาวางเอาไว้หรืออะไรประมาณนั้น
ครับ ครับ
แล้วก็คือทั้งช่วยกันทุกฝ่ายทั้งเรื่องการเก็บพยานหลักฐานเพื่อที่จะให้มันได้ข้อข้อเท็จจริงมากที่สุดซึ่งประโยคมันคือเขาเรียก reconstruction ถ้าดูคดีเนี้ย
อืม อืม
ค่อนข้างจะทำได้ได้กว้างมากประมาณอย่างนี้
อืม อืม อืมอืม
แต่คดีอื่นมันมันน้อยไงคะคือ มันจะต้องไปนั่งส่วนใหญ่จะรอรายงานชันสูตรศพซึ่งบางทีหลักฐานจะหายไปหมดแล้วค่ะ
อืมอืม อ๋อ ผมจำได้ว่าผมสัมภาษณ์อาจารย์หมอนานมากมาแล้วหลายปีมาแล้ว แล้วอาจารย์ก็พูดประเด็นนี้แหละ คือประเด็นที่หมอกับตำรวจต้องทำงานด้วยกัน จนถึงวันนี้อาจารย์
ค่ะ
อาจารย์หมอพูดเรื่องนี้มานานมากแล้ว เราพัฒนาไปมากพอพอไหมฮะ เราเราดีขึ้นไหมฮะ ในการทำเป็นทีมอย่างที่อาจารย์ว่าเนี่ยฮะ
อันนี้จะเป็นขึ้นอยู่กับ ตัวบุคคลค่ะ
อืม
คือถ้าบุคคลเขาเขาสนใจคือโดยโดยระบบสากลนะ
อือฮึ
พอพบศพปั๊บเนี่ย
อืม
พนักงานสอบสวนก็ต้องอยู่กับคุณหมอ
ครับ
ซึ่งของไทยเราก็ยากแล้วแล้วหมอต้องเป็นหมอนิติเวชนะ
อ่า ครับอืม
อ่าซึ่งของไทยอาจจะยากเนื่องจากหมอนิติเวชก็น้อย
ครับ
ตำรวจก็งานเยอะไม่มา
อ่า ครับ
พอไปผ่าศพเนี่ยเมื่อเอาไปผ่าพิสูจน์เนี่ยในต่างประเทศเขาจะมีห้องข้างๆคือตำรวจต้องไปดูดูเพื่อให้ให้เห็นว่าเอาพอผ่าแล้วเจออะไรไหมหรือเราอยากให้ดูอะไรอยากให้ดูปัสสาวะก็บอกคุณหมอไปเลยอะไรประมาณนี้
อือฮึ ครับ
มันก็จะตอบได้ทันทีตั้งแต่เอาศพไปไปไปตรวจไม่ต้องรอสามวันห้าวันหนึ่งอาทิตย์สองวันไม่สองอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่สิ่งเนี้ยไม่มีค่ะ
ครับ อืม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 ซึ่งก็นำไปสู่อีกเรื่องหนึ่งที่อาจารย์หมอสอนผมเองในถ้าสื่อคือสอนหมายถึงว่าอาจารย์ให้สัมภาษณ์ก็เหมือนสอนผมไปในตัวนะครับว่าเฮ้ยเวลาที่เกิดเหตุเนี่ยมันไม่ควรจะจะจะไปทำใดๆแล้วหลักฐานที่มันจะอยู่ตรงนั้นมันหายไปซึ่งซึ่งอาจารย์หมอก็ยังให้สัมภาษณ์อยู่ในข้อนี้ว่าเวลาที่มันผ่านไปหรือว่าการเคลื่อนย้ายเอ่อจุดเกิดเหตุหรือหลักฐานอะไรก็ตามเนี่ยมันทำให้มันทำให้ไอ้วัตถุพยานต่างๆหรือว่าหลักฐานต่างๆเนี่ยมันเคลื่อนไปได้ ถูกไหมฮะอาจารย์
ค่ะ
อืม
ถูกค่ะซึ่งในครั้งนี้ก็ต้องเป็นเหมือนกันเอาเราเป็นว่ามันไม่ใช่การตำหนินะแต่การ
อืมอืม ฮ่าฮ่า
บอกกับบทบทเรียนให้เห็น
ครับ
เวลาที่เราจะหาพยานหลักฐานเพื่อจะตอบเนี่ยเราต้องมองที่เกิดเหตุให้ออกค่ะ
ครับ อืม
เพราะว่าเคสเนี้ยที่เกิดเหตุมันเยอะ
ครับ
ที่เกิดเหตุที่แรกก็คือที่ที่พบศพคือที่ที่ศพมันลอยขึ้นมา
ครับ
ตรงนั้นก็สำคัญในการเก็บหลักฐานน้ำเป็นอย่างไรอะไรประมาณนี้
อืม
ที่ที่สองค่ะก็คือเรือค่ะเพราะเคสนี้เนี่ยมันชัดเจนว่าก่อนก่อนอยู่ในน้ำผู้ตายอยู่บนเรือ
ครับ ห้า
เพราะฉะนั้นเรือและคนทั้งห้าที่อยู่บนเรือทุกสิ่งทุกอย่างบนเรือคือที่เกิดเหตุค่ะ
อ่า อืมอืม
ไม่ใช่คือผู้ต้องสงสัยนะคือที่เกิดเหตุค่ะ
ใช่ อืมอืมอืม
ที่เราจะหาหลักฐานเพื่อจะบอกความจริงได้ว่าเกิดอะไรขึ้น
อืมอืม
รวมทั้งที่เกิดเหตุอีกที่ก็คือเอ่อร้านอาหาร
อืม
ถูกไหมคะ
ครับ
ที่เกิดเหตุก็คือ เอ่อท่าเรือที่เรือขึ้นมาที่คนเขาขึ้นมา
ครับ ครับ
และก็สุดท้ายก็คือที่เรือไปจอดแต่ว่าเผอิญอาจจะด้วยความที่ทุกคนไปมุ่งที่จะหา เอ่อตัวเหยื่อก่อนผู้ตาย
อ่า ครับ
ก็เลยไม่ทันนึกเรื่องประเด็น ว่ามันเป็นประเด็นคดีมันเป็นคดีโดยธรรมชาติอยู่แล้วเพราะมันเป็นการตายผิดธรรมชาติค่ะจมน้ำเนี่ยนี่ก็คือจุดที่หายไปทันทีค่ะ
จุดเกิดเหตุต่างๆอ่า ครับครับ โอ้ครับครับอาจารย์พูดถึงเรื่องกระเพาะปัสสาวะจะดูได้ว่าของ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 ร่างเสียชีวิตนะครับของศพเนี่ยว่าเอ๊ะถ้ามีน้ำในกระเพาะปัสสาวะเนี่ยก็จะแสดงว่ายังไม่ได้ฉี่หรืออะไรก็ตามในข้อนี้ทีนี้เวลาตรวจจริงเนี่ยร่างที่เปลี่ยนสภาพไปแล้วเนี่ยทำให้หูรูดกระเพาะปัสสาวะมันคลายออกแล้วน้ำก็ไม่อยู่แล้วคือมันดูประเด็นนี้ไม่ได้แล้วอันนี้อันนี้อาจารย์ขยายความให้นิดนึงในแง่ของของหลักการนะครับว่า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 มันใช้พิจารณายังไงครับอาจารย์
ก่อนอื่นต้องบอกก่อนค่ะว่า แค่ฟังประวัติฟังประเด็นค่ะว่า
ฮะ
เขาไปปัสสาวะ ท้ายเรือเนี่ย
อืม
ความรู้สึกของเราก็
ไม่ใช่ละ
ไม่ไม่ไม่ใช่แต่ว่า
อืม อืม
มันมีวิธีพิสูจน์ทราบได้ไหม
อืมอืม
เยอะค่ะ
อืม
พิสูจน์ทางกายภาพได้ก็คือสภาพเสื้อผ้า
อืม
ใช่ไหมคะ
อืม
กายภาพเหมือนภายนอกอะนะใช่ไหมคะ
อืม อืม
ส่วนกายภาพภายในก็คือก็ไปดูกระเพาะปัสสาวะก็ได้อันนั้นก็เลยเป็นสิ่งที่ที่เมื่อสื่ออยากจะรู้เพราะทุกคนก็ไปมองว่าโอ๊ยมันมันไม่ใช่หรอกอะไรประมาณนี้ค่ะนะคะ
อืม อืมอืมอืม อืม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 ดังนั้นเนี่ยคืออย่างที่บอกว่าคืออาจารย์หมอเนี่ยมองจากข้างนอกเข้าไปข้างในก็ให้คำแนะนำคือคือให้ความกระจ่างหรือวิธีคิดไปจากคนข้างนอกเข้าไปข้างในแต่ก็ไม่ก้าวล่วงเข้าไปในคดีอันนี้ผมเข้าใจหลักการนี้อย่างแรงอันนี้เข้าใจอย่างยิ่งแล้วก็อาจารย์เป๊ะมากครับทีนี้ทีนี้พอเรามาพิจารณาต่อคืออันนี้ก็เป็นความรู้ของสื่อมวลชนในการนำเสนอข่าวด้วยความรู้ของประชาชนไปด้วยเพราะทุกวันนี้ประชาชนก็เป็นสื่อไปด้วยไปในตัวนะอาจารย์ทีนี้มันไปดราม่าสนุกกันซะจนบางทีมันก็กลายเป็นเรื่องเลอะเทอะเปื้อะเปื้อนเราคงไม่พูดถึงไปนั่งแบบเอ่อเข้าสู่เข้าทรงอะไรไม่ต้องอันนั้นคืออีกทางหนึ่งเราก็ไม่พูดถึงนะอาจารย์ทีนี้อาจารย์พูดถึงคำว่าคืนความยุติธรรมให้ผู้เสียชีวิต
ค่ะ ค่ะ ไม่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้มันเป็นหัวใจสำคัญของเรื่องทั้งหมดนี้ซึ่ง มันต้องมันต้องทำยังไงและที่ผ่านมาอาจารย์มองแล้วมันเป็นยังไงบ้างฮะ
ในเรื่องนี้มันไม่ได้เขียนว่าจะต้องหมอนิติเวชต้องทำงี้หนึ่งสองสามสี่พนักงานสอบสวนต้องทำอย่างนี้หนึ่งสองสามสี่เจ้าหน้าที่มูลนิธิทำอย่างนี้ไม่มีค่ะ
อืม อืมอืม
แต่ว่า ได้อ่านเจอคือคือใช้หลักเนี่ยมานานแล้วแต่ว่าได้อ่านเจอที่เขาเขียนเอาไว้เลยว่า นิติเวชคือหมอผ่าศพเนี่ยจะต้อง ทำงานภายใต้คือหมายความคำนึงถึงสิทธิของของของคนตายนั่นแหละ
อืม
ไม่ให้คือให้
อืมอืม
independent หมายความว่าให้อิสระจากจากจากคนอื่นทั้งหมด
ครับ
อ่ะเพราะนั้นแต่ว่าโดยส่วนตัวเราก็จะมองว่างี้ค่ะ
ฮะ
ถ้าสิ่งที่เราพบ มันยังตอบไม่ได้จบ
อืม
แต่มันอาจจะตอบได้ถ้าไปทำตรงตรงนี้
อืม
โดยส่วนตัวก็จะทำอย่างนี้มาตลอดคือแนะนำซึ่งพอพอแนะนำปั๊บตำรวจจะไม่ชอบแต่ถ้าตอนอยู่ในต่างจังหวัดเนี่ยตำรวจก็จะชอบค่ะ
อืม
คือคือคือยกตัวอย่างเช่นศพจมน้ำที่เคยที่ที่เป็นเคสหนึ่งที่เห็นเลยนะคะว่า
อืม ครับ
ตำรวจทั้งชอบและไม่ชอบก็คือ
ฮะฮะ
สภาพศพตอนเจอ มันมีประเด็นหลายอย่างเช่นเกือบเปลือยกางเกงในตัวเดียวตัวเป็นเมือกซึ่งน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยมันไม่เหนียว
อืมอืม อืมครับ
นะคะ และใต้กางเกงในมีเศษใบไม้เน่าๆแม่น้ำเจ้าพระยาจะไม่มีใบไม้เน่าๆเพราะมันเป็นน้ำไหล
ครับ อืม
อ่าไอ้สิ่งเหล่านี้มันเป็นทักษะพิเศษ
อืม
ซึ่งพอเราเจอปุ๊บเนี่ยเรามีความประเด็นเราตั้งไว้แล้วว่า ผู้ตายไม่น่าจะจมน้ำตาย
อืมอืม
นะคะ แล้วเมื่อเราไปชันสูตรศพก็จริงคือน้ำในหลอดลมเนี่ยมันไม่ใช่น้ำในแม่น้ำเจ้าพระยามันเป็นใบไม้เน่าๆเหมือนกันเลย
อืม โอ
เพราะนั้นอาจารย์ก็จะบอกเขามันเป็นท้องร่องสวนแต่ความที่ตำรวจไม่ได้มาดูผ่าศพ
้ ห้า
เราก็ต้องโทรค่ะ
ครับ
ทีนี้พอโทรไปปั๊บเนี่ยมันก็จะเป็นอะไรที่คือก็เข้าใจตำรวจนะเพราะว่างานเขาเยอะแล้วไม่มีคนชอบทำงานเรื่องนี้
ครับ
ก็กลายเป็นว่า เรายุ่งไปยุ่งกับเขาเราบอกเฮ้ยผู้ตายเนี่ยน่าจะถูกจับกดท้องร่องแล้วโยนลงมานะ
ในแม่น้ำอีกทีหนึ่ง
พยายามจะข่มขืน
อ่า
แล้วเราก็ยังไปบอกเขาเพิ่มอีกเพราะว่าเราตอนเราไปดูศพเองเนี่ยน้ำมันลงไงคะ
ครับ ครับ
เราก็เลยบอกว่าน่าจะอยู่เหนือไปจากอำเภอนี้เอ่อหมายถึง เขตนี้ตอนนั้นมันเขตบางโพ
อืมอืม ครับ
แล้วที่สุดแล้วเนี่ยเขาก็ประสานไปจนได้ว่ามีการแจ้งหายของผู้หญิงคนหนึ่งที่แถวห้าแยกปากเกร็ดนี่คือตัวอย่างค่ะว่า
อืม ฮะ
หลักคิดของเราไม่ได้คิดก้าวก่าย
อืม
แต่ทำให้มันเกิดความสมบูรณ์ในการค้นหาความจริงแทนคนตาย
อืมอืมอืม
ใครจะเขียนไม่เขียนหรือใครจะมาห้ามซึ่งก็ไม่เข้าใจค่ะคือถ้าเราทำงานทำไมถ้าทำงานทางนิติเวชแล้วไม่คิดว่าเราจะค้นหาความจริงแทน
อืมอืมอืมโอ้อาจารย์อันนี้ก็เป็นหลักวิทยาศาสตร์คือสังเกตเห็นอะไรก็ตั้งสมมติฐานแล้วก็นำไปสู่การพิสูจน์แล้วก็
คนตายหรืออะไรประมาณนั้น ใช่ค่ะ ค่ะ
ถึงจะบรรลุหมายถึงว่าข้อเท็จจริงเหล่านั้นถูกไหมอาจารย์โอ้วันนี้เนี่ยกระจ่างแจ้งแทงตลอดดังนั้นนักนิติวิทยาศาสตร์อย่างหมอพรทิพย์กับหมอดูและร่างทรงต่างกันอย่าง
ใช่ค่ะ